เซมคนหากิน Video นะครับ วันนี้ก็ พามา ดักกุ้งนะครับ พามาดักกุ้ง นี่เลย สองครับ สอง ขี้ห้างครับนี่บุบหมดแล้วไปครับหลังที่สอง เอ้ยไม่ใช่ดิ อันที่สองครับอันนั้นดักเสร็จแล้วครับ ดูครับเดี๋ยวจะดักให้ดูครับ ไปครับตั้งกล้องแล้วไป ลงน้ำ เหยียบต้มตกน้ำเลย
ตดแป๊ดอีเงินแงะเลย ตดแป๊ดอีเงินแงะดูเลย
จะมันถ่ายได้ยินเสียง
ยักษ์เหรอ
นะครับอันที่สอง ถุงอันนั้นหมดแล้ว เดี๋ยวมาดักฝั่งนี้ ลองมาดักตรงนี้ดูครับนี่เดินลงน้ำมาเลย โอ้ยจม นี่ครับ ดักได้แล้วครับมาหลังนี้ต่อ ก้อนหิน ก้อนหินครับนี่ มิดน้ำเลยครับ ใช่ครับเดี๋ยวเรา ดักต่อครับเพราะว่า ไม่หมด ไปครับ เดี๋ยวเราเลาะไปที่ ป่าปือนะครับเดี๋ยวเราเลาะไปที่ป่าปือครับ ดักนี่ก็ประมาณเกือบสามสิบหลังครับหรือประมาณยี่สิบกว่าหลังนี่แหละครับ เพราะว่าใส่มาไม่ยังไม่ได้นับครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ผมก็จะ ไว้ตรงนี้แหละครับนี่ ดูครับ เอ้าดูเฉย อยู่ตรงไหนอ่ะไม่เป็นไรเอา อันห้างของเราดักก่อนครับนี่ นี่แหละ นี่แหละครับ ที่ดักกุ้งของเราก็จะเป็น ประมาณนี้แหละ ครับ เนี่ยครับ ไปครับไปดักหลังต่อไปกันเลยครับ เมื่อวานเมื่อวานเอ้ยเมื่อเช้านี้ไม่ได้ถ่ายที่ยามกุ้งนะครับ ตื่นสายครับตามเขาไม่ทัน นี่นะครับเสียบตรงนี้เลยครับนี่ จะเสียบยากหน่อยครับเพราะว่า มันเป็นดินถนนนะครับนะ โอ้ย ห่างห่างกันหน่อยครับ นี่นะครับ ผมก็จะใส่ไว้ตรงปากท่อนึงครับตรงที่มันติด ไอ้น้ำไซนะครับกุ้งครับ ผมก็จะดักไว้ตรงต้นนี้นะครับ ผมก็จะดักไว้ตรงนั้นแหละครับเนาะ เดี๋ยวผมปัก ปลาป่าอย่างนี้มันน่ามีครับนี่ ไม่รู้ว่ามันจะติดต่อนะครับ โอ้ยมุดมา อุ้ยแมวครับแมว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  นะครับ นี่ครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย แมวของพระครับ วัดนี่ครับ วัด เขาก็มาด้วยครับ เดี๋ยวเรา ลงไปเสียบก่อนครับ เดี๋ยวผมจะ ลองเสียบไว้ตรง ก้อนหินตรงที่เราดักรันก่อนครับเนาะ เราดักรันไว้อะ ที่มันไม่ติดปลาไหลนะครับ เราก็จะลองมา ใส่ที่ดักกุ้งดูครับว่ามันจะติดกุ้งหรือไม่ติดนะครับ โอ้หลุดหมดโอ้ หลุดหมดแล้วมั้ง นี่ครับ เราลองดักไว้ดูกันเลยครับ โอเคครับ มาทางนี้ต่อเลยครับนี่ มาทางนี้ต่อครับ วันนี้เอาขาตั้งกล้องมาครับภาพก็เลยเอ้ย คลิปก็เลยจะออกไปดีดีๆครับคลิปก็เลยจะออกไปสวยๆหน่อยครับ นี่นะครับนี่ ห้างๆอย่างนี้อย่าดูถูกนะครับ เขามาดักกุ้งด้วยเหรอครับ รถผมกำลังขี่มาครับ นี่ครับเขาก็มาดักครับ เดี๋ยวเราดักตรงนี้กันครับ โอเคครับลง ขึ้นก่อนก่อนครับ นี่ ฮะตอนนี้ก็ดักเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับนี่ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้นะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ภาพกล้องอาจไม่โฟกัสโอเคครับกล้องก็โฟกัสแล้วนะครับเนาะโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ